สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดียามเช้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ หลังจาก สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเช้านะคะ ต้องเดินทางไปประชุม แล้วก็ร่วมกิจกรรมนะคะ ทางวัดบูรพาราม ซึ่งมีการสอบนะคะ สอบนักธรรมศึกษา หรือสอบธรรมศึกษาของพระภิกษุสามเณรนะคะ ซึ่ง yasothara เองก็เป็นนักวิชาการทาง นักวิชาการพระพุทธศาสนาเนาะเป็นหนึ่งในโครงสร้างนะคะของทางวัดบูรพารามนะคะ ของวัดบูรพารามพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นบุคลากรนะคะ ที่จะต้องไปช่วยร่วมกิจกรรมไปดูโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ วันนี้เองก็ เป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนาก็จะสวมชุดขาวประดับด้วย มรกตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดมรกตเนาะ ก็ใส่คำว่าสีเขียวเหนียวซับอธิษฐานจิตบารมีคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมนะคะ วันนี้ก็ โชคดีทั้งวัน มีเรื่องที่ดีเข้ามา มีสิ่งที่ดีเข้ามา มี อ่า อะไรดีๆเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่มีบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะ อ่า ดีมากนะคะ เพราะว่าหลังจากฝนตกเมื่อวาน ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ช่วงเย็นเนี่ยฝนตกเทกระหน่ำลงมามากมายเลย แล้วทีนี้พอเวลามาช่วงเช้า แดดออกก็จะ ก็จะมีกลิ่นอาย มีกลิ่นดิน มี เป็น คือมันเป็นอากาศที่เย็นสบายมากค่ะ แล้วก็สดชื่นไม่มีมลพิษใดๆเลยนะคะ ในชุมชนบ้านนอกดีแบบนี้นี่เองนะคะ ก็แล้วทีนี้ก็มันก็จะก้าวเข้าสู่ในช่วงนี้ก็คือจะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวด้วยนะคะ อ่า ต้น อ่า ปลายฝนต้นหนาวนั่นเองนะคะ ก็จะก้าวเข้าสู่ เพราะว่าอีกไม่กี่วันวันสองวันก็จะเป็นประเพณีแซนโดนตา มันก็จะเป็นในช่วงที่หนาวหนาวแล้วแหละนะคะ ฝนฝนหนาวหนาวแล้วแหละอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ หลังจากนี้ก็จะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวนะคะ ไม่รู้ว่าปีนี้ yasothara จะได้ไปอินเดียหรือเปล่านะ ปรารถนาและตั้งใจเหลือเกินนะคะ ว่าอยากไปอินเดียจังเลยนะคะ อยากไปอินเดียจังเลย อยากไป นั่งสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อยากไปแสวงบุญจังเลยนะคะ ก็คงปรารถนาว่าขอให้เรามีความโชคดีนะคะ แล้วก็มี พลังบุญที่จะหนุนส่งให้เราสามารถไปถึงจุดนั้นได้ เพื่อเป็นการไปเติมพลังในแต่ละปีของเราไปเพิ่มบุญบารมีของเรา เพราะ yasothara มีความเชื่อใน พลังแห่งความดีนะคะ หรือพลังแห่งบุญนั่นเองเนาะ บุญยะก็คือความดีที่เราทำด้วยกายวาจาใจ จริงๆอยู่ที่ไหนก็ทำได้ แต่ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากไปด้วย เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่ประเทศอินเดียเนี่ยนะคะ เขาจะมี ไอนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็จะต้องขึ้นไปภาคเหนือไปอยู่ตามดอยไปอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่บนภูเขาถึงจะได้เห็นเมฆหมอกเงี้ย แต่ที่ประเทศอินเดียเนี่ยคือไม่ต้องนะคะ คุณจะเห็นทุกที่เลยนะคะ ซึ่งมัน Amazing มาก ซึ่ง yasothara เคยเห็นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ สมัยที่ yasothara เนี่ยเป็น เป็นเด็กน้อยเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็ยังไงล่ะ คือสมัยนั้นนะสมัยวัวควาย สมัยต้นไม้กำลังอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เราก็จะเห็นเป็นธรรมชาติ แล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยก็จะเห็นเป็นหมอกนะคะ ลงมาจับบนพื้นดิน บนปลายหญ้า บนยอดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็น เป็นบรรยากาศที่สมัยนั้นที่เรารู้สึกว่าเราจำได้สมัยที่เรา <laughs> นาวจูงควายไป ไปผูกที่นา แล้วก็ต้น ต้น ต้นข้าวเนี่ยค่ะ ที่เราเกี่ยวแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะมีหมอก แล้วก็มันก็จะมีน้ำค้างอยู่เยอะแยะเลย แล้วเราก็จะหนาวมากอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ มองไปที่ไหนก็จะมีแต่หมอกลงมาแบบ โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วภาพนั้นก็ไม่เคยมีเลยมาตั้งเป็นสิบปีที่อาจารย์ไม่เคยเห็นเลยนะคะ ในภาพนั้นนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกเรา เราหวน หวนคิดถึงนะว่างั้นเถอะ เราทำให้เราแบบคิดถึงภาพนั้น คิดถึงบรรยากาศนั้น แล้วก็เราอยากเห็น ทีนี้พอเวลาไปอินเดียเนี่ย เรา เราเห็น เราไปอินเดียเนี่ย โอ้โห ออกมาจากบ้านเนี่ยนะคะ บ้าน อ่า แฟนของอาจารย์เนี่ยค่ะ ก็ ก็เป็นเมฆเลย ก็เป็นหมอกเลย แบบมันจะคว้าได้นะคะ เวลาอาจารย์ไปที่วัดเชตวันมหาวิหารเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า อ่า นับสิบ สิบปีเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปบ้านอนาถบิณฑกเศรษฐี โอ้โห เป็นอะไรที่ปลื้มใจมาก เพราะว่าเดินไปก็จะมีหมอกเนาะ แล้วลมจะเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็ง โอ้ ที่เขาว่าสมัยแต่ก่อนโบราณที่เข้าเมืองไม่ได้ไปรบกัน แล้วก็เข้าเมืองยังไม่ได้ต้องอยู่หน้ามงหน้าเมืองก่อนเนี่ย ก็หนาวตายอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ ทำให้เราเข้าใจได้ทันทีเลยว่าเมื่อ สองพันหกร้อย ปีเนี่ย แม้แต่ทุกวันเนี่ยมันยังหนาวขนาดนี้ และเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่มัน มันน่าจะความ ความคาดคะเนของเราเนี่ย น่าจะมีต้นไม้ น่าจะมีทรัพยากรที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากมายเหลือเกินเนี่ย มันคงจะหนาวมากกว่านี้ ในยุคของพระพุทธเจ้าที่นั่งสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ คงจะมีป่า คงจะมีอะไรที่มัน มันมากกว่านี้อะค่ะ มัน มันคงจะไม่ ไม่มีประชากรอาศัยอยู่เยอะแยะแบบนี้เนาะ เอ่อ แล้วก็จะมีเป็นเมืองเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้เราก็ คาดคะเนเอาว่าโอ๊ยขนาดทุกวันยังหนาวขนาดนี้สมัยนั้นยังเป็นยังไงแต่ทีนี้มันรู้สึกมันถูกใจที่ว่า ถูกตาต้องใจก็คือว่าเมื่อเราหวนถึงอายุ ประมาณย้อนหลังไปสักสามสิบปีเนี่ยเราเคยเห็นบรรยากาศแบบนั้นที่บ้านเราแต่ทุกวันนี้บ้านเราไม่มีด้วยความเจริญด้วยต้นไม้นะคะที่ถูกตัดโค่นแล้วก็มีถนนหนทางที่เป็นซีเมนต์สร้างตึกตราบ้านช่องมากมายเหลือเกินภาพเหล่านี้ก็จะไม่ไม่เห็นนะคะนอกจากเป็นปรากฏการณ์ ที่ ที่ที่มีปัญหาจริงๆอะไรประมาณลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าอยากอยากเห็นแบบนั้นทีนี้พอเราไปที่อินเดีย เรายังเห็นวัวกำลังเดินเห็นคนจูงวัว ออกไปแล้วเขาใส่ ใส่เหมือนใส่ชุดอินเดียเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน มันเหมือนที่เราอ่านตำรับตำราแล้วมันมันกินใจเราแล้วเราเห็นภาพนั้นจริงๆว่าเฮ้ย ฉันอยู่อินเดียเหรอ เออ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ประเทศอินเดียใช่ไหมที่เขามีวัฒนธรรมการแต่งกายแบบนี้มีภาษาแบบนี้มีอักษรแบบนี้แล้วก็มีวิถีชีวิตแบบนี้เพราะฉันมาที่จุดกำเนิดของพระพุทธเจ้าจุดกำเนิดศาสนาจุดกำเนิดปรัชญา หรอ แม้แต่ว่ามันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองมันไม่ได้มีอะไรเลยแม้แต่ว่ามันจะอยู่ในทุ่ง ทุ่งหญ้า เฉยๆอะแต่ความรู้สึกที่มันเหมือนเราเราเรียนพุทธศาสนาเราเรียนอยู่แต่ในประเทศไทย เราเรียน เราเรียนผ่านภาพเราเรียนผ่านจินตนาการเราเรียนผ่านความรู้สึกนึกคิดนะคะว่าพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้น ดงเขาดงคัสริอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นเขาอย่างเหมือนเขาพนมรุ้งแบบนั้นน่าจะเหมือนเขาโต๊ะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเทียบเคียงเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอเวลาเราไปเห็นจริงๆแล้วเราถึงได้รู้อ๋อนี่คือที่เขาดงคัสริ ที่พระพุทธเจ้านั่งบำเพ็ญ ทุกขกริยาหกปีที่พระองค์ไม่เสวยใดๆและพระองค์เดินลงไป แล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านแม่นางสุชาดา ชุมชนโบราณนางก็มาบวงสรวงในวันนั้นพอดีเห็นพระสมณะก็ศรัทธาเลื่อมใสประดุจดังเป็นเทพเทวาที่มีความงดงามทางผิวพรรณความสง่างามของพระองค์ด้วยสมาธิด้วยด้วยอภิญญาอะไรต่างๆด้วย เพราะว่าอาจารย์ไม่เชื่อหรอกว่าการที่ท่านทำสมาธิมาหกปีท่านจะไม่รู้อะไรเลยแต่ความเป็นพุทธะเนี่ยท่านยังเข้าไม่ถึงเท่านั้นเองว่าพุทธะแท้คืออะไรแต่กระบวนการทำสมาธิ นะคะการหลับตาอยู่กับตนอย่างเงี้ย พร่ำภาวนาอธิษฐานจิตอย่างเงี้ยเป็นต้นสิ่งเหล่านั้นย่อมก่อประให้เกิดพลังจิตอยู่แล้วซึ่งท่านก็คงจะสำเร็จอภิญญา สมาธิระดับสูง ฌานระดับสูง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ที่เป็นฝ่ายของ ฤาษีดาบส ชีชีไพรต่างๆที่อยู่ตามป่าตามเขาที่มีความเข้มขลังทาง สมาธิอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอาจารย์ก็มองไปอย่างนั้น ก็เลยว่าอาจารย์มีความเชื่อว่าสถานที่พระพุทธเจ้านั่งบำเพ็ญเพียรสมาธิหกปีเนี่ย จะต้องเนืองนองด้วย พลังจิตอภิญญา พลังสมาธิที่เรื่องรองอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ไปอธิษฐานที่นั่นนะคะแล้วก็ไปบำเพ็ญสมาธิภาวนาที่นั่นเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในสมัยปัจจุบันที่มีหลายศาสนาเข้ามาอย่างเช่นฮินดูที่จะมาสร้างองค์กาลีนะคะอยู่ในถ้ำนะคะก็จะมีพวกฮินดูต่างๆเขาก็จะเดินทางขึ้นมาเพื่อมากราบไหว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะเป็นหลังๆที่ที่เข้ามามาใช้มาขอใช้สถานที่ในฐานะเป็นสถานที่สำคัญของศาสนาแล้วก็มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามา ต่างๆพูดง่ายๆก็คือมีคนอยู่ที่ไหนคนเราก็ไปสร้างอะไรอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนั่นแหละค่ะเนาะก็มีคนอยู่ตรงไหนก็ไปสร้างความจำเริญอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อ่า เราจะเอารถไปจอดไว้ตรงไหนดี อ่ะโอเคเดี๋ยวเรารถจอดตรงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ